นี้ไปติดตามแจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสากันครับ
บริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดแจ้งมานะครับว่าได้ส่งมอบ Green Furniture ผลิตโดย CPAC สามดี Printing Solution ให้กับจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีท่านรองผู้ว่าสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และคุณธีรยุทธ์ศรีรักษา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมสำนักงานแขวงทางหลวงนครศรีธรรมราชที่ หนึ่ง เป็นตัวแทนรับมอบ ที่ผ่านมา CPAC Green Solution ได้จัดงานประกวดออกแบบ Green Furniture โดยผลงานที่ชนะเลิศชื่อว่าผลงานคลื่นโดยได้รับแรงบันดาลใจจากทะเล มีดีไซน์ที่โดดเด่นล้ำสมัย แต่ยังคงอัตลักษณ์ของท้องถิ่นภาคใต้ไว้ได้เป็นอย่างดี คุณวิเชษฐ์ชูเชื้อกรรมการผู้จัดการบริษัทปูนซีเมนต์ไทยทุ่งสงจำกัดบอกนะครับว่าได้ส่งมอบ Green Furniture ให้กับชุมชนต่างๆในพื้นที่ภาคใต้จำนวน ยี่สิบห้า แห่ง เช่นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ เขาช้างสี อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราได้นำเรื่องของตัว สาม ดี Printing หรือว่า ทรี ดี Printing เข้ามาใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง ซึ่งจุดเด่นของตัว สาม ดี Printing เลยก็คือเรื่องของ หนึ่งคือสามารถทำเป็นแบบ Free Form ก็คือสามารถทำได้ทุกรูปแบบนะครับ เรื่องที่สองก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของเวลานะครับ ในแง่ของการก่อสร้างถ้าเกิดเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะใช้เวลาน้อยลงเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของตัว waste จากการก่อสร้างเพราะปกติในแง่ของ waste การก่อสร้างจะมีอยู่จำนวนหนึ่งสำหรับตัวเทคโนโลยีของตัว สาม ดี Printing เนี่ย waste แทบจะไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เรานำมาใช้งานในภาคใต้ แล้วก็เป็นการ รณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับคนที่เกี่ยวข้องในภาคใต้นะครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชขอชื่นชมความคิดริเริ่มดีๆเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องคนใต้ที่นอกจากจะใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วยังมีดีไซน์ที่งดงามเสริมภูมิสถาปัตย์ของสถานที่ได้เป็นอย่างดีด้วยดีไซน์ที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่ภาคใต้
เพราะฉะนั้นวันนี้การที่ได้รับมอบเก้าอี้ ทรี ดี นะครับเอ่อ Printing มาช่วยเสริมได้อีกส่วนหนึ่งก็มาช่วยเสริม ในการเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ ขึ้นมานะครับ อันนี้ต้องชื่นชมและก็ขอบคุณทาง เอส ซี จี นะครับ
เอส ซี จี จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาชูนวัตกรรมสินค้าและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับอุตสาหกรรมการก่อสร้างเพื่อสิ่งแวดล้อมและพัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป